วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปตอบคำถามที่ทุกคนรอคอย EP 2 นะคะ มีคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็แม่แมวก็จะคัดคำถามที่คนถามกันมาเยอะที่สุดออกมาแล้วก็มาตอบให้ฟังนะคะ มาที่คำถามแรกนะคะ อันนี้มีคนถามมาว่าแม่แมวคิด character แมวแต่ละตัวยังไงนะคะ จริงๆจะบอกว่าเราคิดขึ้นมาเองก็ไม่เชิงนะ คือเราอ่ะจะสังเกตจากแบบพฤติกรรมของแต่ละคนก่อนว่าแต่ละตัวเขาแบบมีนิสัยยังไง เป็นแมวยังไง แบบว่าสีหน้าท่าทางเขาและพฤติกรรมที่เขาแบบว่าปฏิบัติกับแมวตัวอื่น แล้วก็ทำกับมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยว่าเขาจะเป็นยังไง แล้วเราพยายามจินตนาการว่าถ้าเขาเป็นคนเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนประมาณไหน จะใช้คำพูดอะไรยังไงประมาณไหนอย่างเงี้ยทุกคน คือก็มีคนบอกว่าแบบเราวาง character ให้บัวชมพูอย่างเงี้ยบงบงอย่างเงี้ยเป็นตัวร้ายเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบ ทุกคนเห็นคลิปก็น่าจะรู้คำตอบกันเอง <laughs> ว่าเขาร้ายจริงๆอะทุกคน แต่เขาก็แบบเขาก็น่ารัก ยายบัวอย่างเงี้ยเป็นแมวร้ายๆเป็นเหมือนนางร้ายก็จริงแต่ว่าความจริงแล้วเขาก็เป็นแมวที่น่ารักนะ ใช่เปล่า อย่างแบบบีบิมอย่างเงี้ยทุกคน เราวาง character เขาไว้ว่าเป็นหนุ่มหุ่นหมีอารมณ์ดีใจดี เพราะว่าจริงๆเขาก็เป็นอย่างนั้นนะ คือเขาเป็นแมวที่อัธยาศัยดีอะทุกคน เป็นแมวที่น่ารัก เป็นแมวที่ friendly อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
ได้
<laughs> ก็เราก็จะคิดว่าถ้าเกิดเขาเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาจะน่าจะเป็นเด็กผู้ชายอารมณ์ประมาณนี้นะ คำพูดเขาก็น่าจะประมาณนี้นะ อะไรแบบเนี้ย ก็เป็นแมวน่ารักอะเนาะ อย่างน้องเพนนีอย่างเงี้ยทุกคน คือ character เขาก็จะเป็นคุณป้าหน้าดุใจดี <laughs> ก็คือเราก็จะมองว่าถ้าเขาแบบว่าเป็นคนน่ะ เขาก็น่าจะเป็นคุณป้าใจดีที่แบบชอบเอาของขวัญมาให้หลานๆอะไรอย่างเงี้ย ชอบแบบว่าดูแล ทำไมอุปสรรคมันเยอะจัง
ทำไมคนแย่งซีนป้าเยอะจัง
ชอบแบบว่าดูแลคนอื่น เป็นแมวที่แบบว่าไม่ค่อยขู่ใคร แต่ว่าก็เป็นแมวที่ขี้หงุดหงิด เพราะจากสีหน้าเขาก็จะวิงเวียงใช่ไหม คำถามต่อไปนะคะ ถามว่าแม่แมวแยกเสียงแมวในบ้านออกไหม เราว่าเราแยกได้นะ ยิ่งคนที่ร้องบ่อยๆอย่างเงี้ย อ้าว ทีนี้ไม่ร้อง
วุ่นวายอะไรกันล่ะ
เนี่ย อย่างคนที่ร้องบ่อยๆ อย่างน้องบาเคอย่างเงี้ย บงบง บียอน ใครที่ร้องบ่อยๆนะ
บัวไง
บัวชมพู บูเก้อย่างเงี้ย คือถ้าใครที่แบบว่าร้องบ่อยๆ เราก็จะจำเสียงได้ทันทีเลย แต่ละตัวเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาที่แตกต่างกันไป คำถามต่อมานะคะ ถามว่าอยากให้ใครกลายร่างเป็นคนที่สุด อันนี้เลือกบูเก้ละกัน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอยากเห็นว่าถ้าเขาเป็นคนเขาจะสวยขนาดไหนไง
จะแย่งเครื่องสำอางแม่ใช้หรือเปล่าถ้าเป็นคนเนี่ยนะ
ไม่ใช่จะแย่งบาปีกนกแม่ใช้หรือเปล่า จะแอบขโมยบิกินี่แม่ไปใส่ไหมเนี่ย
บอมเบย์
แต่ถ้าเป็นพ่อแมวล่ะคะ พ่อแมวจะอยากให้ใครเป็นคนที่สุด
จริงๆก็ลังเลระหว่างบีบิมกับบอสซัมนะ แต่ว่าถ้าบีมน่าจะแบบเด็กซนไปหน่อย <laughs> น่าจะอบคุมไม่อยู่เลยเอาบอสซัมแล้วกันนะ
ทำไมอ่ะ
เรียบร้อยน่ารักไงเห็นไหม
อันนี้ลำเอียงปะเนี่ย
คือดี ก็สมมติว่าถ้าแบบว่ามีลูกสาวสักคนเขาจะแบบได้นิสัยประมาณนี้มั้งเนี่ย
โอ้
น่ารักเห็นไหม
แล้วบัวชมพูอ่ะ
<laughs>
<laughs> คำถามนี้ต้องถามพ่อแม่แล้วนะคะ เขาถามว่าเมื่อไหร่บงบงจะอึในกระบะทรายนะคะ
จริงๆก็แล้วแต่อารมณ์เขานะบางทีเขาก็ใช้กระบะบางทีก็ไม่ใช้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแบบเลือกจากอะไรบางที
เรื่องจากความกวนพ่อแมวหรือเปล่า เขากลัวพ่อว่างเปล่า
หรือแบบเรียกร้องความสนใจอย่างนี้เหรอ ทุกวันนี้ก็ยังฉี่ยังอึใส่วงล้ออยู่เลยนะถ้าเกิดแบบเผลอได้เผลอไม่ได้นะคนเนี้ย
พ่อแมวคิดว่าทำไมเขาถึงอื้อใส่วงล้ออ่ะ
ไม่รู้เลยอาจจะแบบว่า หวงของเลยมั้งหลักๆเลยนะ
อีกหน่อยคง
ยิ่งแบบว่าตอนนี้แบบว่าเลี้ยงลูกกับข้างนอกใช่ไหมไม่ได้เข้าไปวิ่งวงล้อเลยเข้าไปทีนึงก็คือฉี่เลย เผลอไม่ได้เลย
ว่าไงคะพวกตัวเล็ก วันไหนว่างๆหนูสอนแม่หนูเข้ากระบะทรายหน่อยนะลูก คำถามนี้ถามพ่อตานะคะ เขาถามว่าเอาตรงๆเลยว่าพ่อแมวเบื่อแมวร้ายกาจแบบบัวชมพูและบงบงบ้างไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้แบบว่า เรียกว่าไงดี สองคนนี้ไม่ได้ร้ายกาจขนาดนั้นนะหมายถึงแบบว่าไม่ได้นิสัยไม่ดีจริงๆแล้วนิสัยดี
จริงเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
บัวอย่างเงี้ยเห็นบัวอย่างเงี้ย <laughs> นักเรียนอย่างเงี้ยจริงๆแล้วว่ายอมพ่อแมวมากเลยนะ
เขาก็ยอมแค่พ่อแมวอ่ะ
เห็นไหมเรียบร้อยอะไรเลย
ไม่จริงอ่ะ
เห็นไหม
อันนี้ไม่จริงนะคะอันนี้
ไม่เคยมีทำตัวมีปัญหานะจริงๆแล้วอะ
ไม่จริงเลย อันนี้แม่แมวเถียง และที่นางตบตีคนอื่นอันนี้พ่อแมวจะแก้ตัวยังไงคะ
ก็ตัวอื่นไปยุ่งกับนางหรือเปล่า แต่ว่าบอมเบย์ที่ไม่เกี่ยวจริงอันนี้ไปหาเรื่องเขาก่อนเลยนิสัยไม่ดี
โอ้อยู่ดีๆก็ไปหาเรื่องลุงเขาเนี่ยเห็นม้าบอกแล้วว่าบัวนิสัยไม่ดีแล้วกับบองบองล่ะคะ
จริงๆถ้าไม่นับเรื่องฉี่ใส่บงล้อก็ไม่มีปัญหาอะไรนะจริงๆแล้ว ใช่ไหมเรา
แต่ถ้านับเรื่องความร้ายกาจนี่เรายกให้บอมเบย์ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ร้ายนะแต่หื่น <laughs> ขนาดวันก่อนนะตัวเองเราไลฟ์ใน IG ใช่ปะนี่ยังไปขึ้นคอมบูเก้เฉยเลยอะแล้วคนก็เห็นกันเป็นพันคนเลยกับความหื่นของเขาเนี่ยหืม
ใช่ไหมเลยต้องมีบัวไปจัดการ
<laughs> อ๋ออันนี้คือส่งบัวมาเป็นตัวแทนใช่ไหม คำถามนี้นะคะถามว่าถ้าบารอนไม่เป็นพ่อพันธุ์อีกเนี่ยเราจะง้อแล็กดออีกไหม ง้ออีกดีปะ
หาทางบ้านอื่นก็ได้นะ
<laughs> เออทำไมขึ้นต้นด้วยบาร์ในบ้านนี้ถึงแบบไม่ได้เป็นพ่อพันธุ์เลยสักตัวทั้งบาเค บากิ บารอนหนูต้องอย่าเป็นอย่างนั้นนะลูกอย่าให้เป็นอาถรรพ์คำว่าบาร์นะรู้เปล่า
ให้ตื่นก่อนเลยดูนะ
ตื่นอยู่เนี่ย หนูจะไม่เป็นพ่อพันธุ์ปลอมเนาะบอกทุกคนไว้เลยว่าผมจะไม่เป็นพ่อพันธุ์ปลอมนะคะ
ให้หนูลืมตาก่อนนะต้นตอนนี้
ลูกต้องเป็นพ่อพันธุ์จริงให้แม่นะอย่าทำอย่างนี้กับแม่นะค่าตัวหนูไม่ถูกนะลูก
เปลี่ยนชื่อเป็นขึ้นต้นด้วยบอมไปเผื่อจะ work
ได้วิญญาณลุงบอมเบย์เข้ามาในร่างนะคะ คำถามต่อไปนะคะเขาถามว่าให้เราลองจัดอันดับห่วงโซ่อาหารของบ้านนี้ให้หน่อย มันก็แล้วแต่กลุ่มเนาะอย่างถ้าเกิดว่าเป็นแก๊งสาวๆเนี่ยก็ต้องบูเก้อยู่ห่วงบนสุดนะคะเพราะว่าเขาคือพี่สาวคนสวยเขาคือหัวหน้าแก๊งนางฟ้านะคะที่ทั้งบัวชมพูแล้วก็บอสซัมบงบงอยากจะตีสนิทด้วยนะคะ แต่ว่าบูเก้ก็คือพี่สาวแก๊งนางฟ้าเพียงหนึ่งเดียวยืนหนึ่งไม่ให้ใครมายืนข้างๆนะคะ เผลอแป๊บเดียวจะเปิดประตูแม่ละ อันนี้คือบูเก้ส่งมาใช่ไหมเนี่ยจะไปขโมยบาปีกนกกันใช่ไหม แต่ถ้าจัดห่วงโซ่อาหารจริงๆนี่ยายบัวไหมพ่อแมวว่าไง
หมายถึงความนักเลงกันเหรอ
ไม่ยอมใครเลยนี่ว่ายายบัวนะยอมแค่บูเก้คนเดียว อันนี้นับเป็นห่วงโซ่อาหารอยู่ล่างสุดได้ไหมเนี่ย
บีมสภาพ
ไม่ใช่อยู่ล่างสุดเพราะขนนะคะอยู่ล่างสุดเพราะว่ายอมคนอื่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีตัวที่ยอมกว่าบิมแล้วนะ
อันนั้นไม่เรียกว่ายอมเลยไหมแบบไม่สนใจแล้วกันนะ
ตัวที่ไม่สนใจเหรอ ตอนนี้นะคะสำหรับแก๊งผู้ชายก็คือบาลอนนะคะ อยู่ห่วงโซ่อาหารอยู่ล่างสุดนะคะ กลายเป็นว่าโดนรังแกใครจะทำอะไรก็คือบาลอนยอม บาลอนจะนอน ตัวใหญ่ซะเปล่าวะลูกหืม
ไม่สนใจเลยเราอะ
ไม่สนใจสักอย่างเลย อันนี้จัดอยู่ในห่วงไหนเนี่ย อยู่กลางๆแล้วกัน ไม่กลางๆเกือบบนน่ะ เพราะว่านางไม่ชอบยุ่งกับใครแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่ง หรือบางทีแค่เห็นหน้าแล้วไม่สบอารมณ์นางก็เข้าไปตีได้นะคะ นี่ว่าถ้าลองจากบัวชมพูเนี่ยบากีนี่ร้ายนะ ถือเป็นแมวร้ายกาจอีกคนนึงในบ้านเลยนะคะ หล่อไม่อะไรกับใครนะกี่เนาะ แต่อย่าให้ใครมีอะไรกับกิ ไม่งั้นกิจะอะไรด้วยใช่ไหมลูก คนนี้ก็อดีตนักเลงนะ เคยต้องบอกว่าเคยเปรี้ยวมาก่อน แต่ตั้งแต่โบชมพูเข้ามานี่ก็คือ drop ลงเยอะเลยนะคะ แต่ก็ถ้าเกิดมีใครเข้าไปวุ่นวายกับเขาเขาก็เหมือนบากินะคะ อย่ามายุ่งกับบีน่าก็พอ บีน่าขอนอนท่าแปลกๆของบีน่าต่อไป คนนี้จัดให้อยู่ ห่วงไหนดีอะ ขี้กลัว เขาเป็นแมวขี้กลัว พ่อแมวว่าไงคะ
อืม ก็ไม่เคยเห็นว่าซ้ำตบใครนะหรือว่าเคย
เขาตบแบบหนุบดับอะตบแบบเอามือแบบแปะๆอย่างเงี้ย
ตอนเราเรียบร้อยน่ารักใช่ไหมเดี๋ยวเราเห็นคนแปลกหน้ามาบ้านนี่หนีคนแรกเลยนะ
คานต่ำหนีเลยนะคะคนนี้
ในบ้านไม่น่าจะมีใครคันต่ำเหมือนปลาซ้ำเลยไหม
เป็นแมวที่คานต่ำเก่งมากนะคะ ไม่มั่นใจว่าเป็นแมวหรืองู คำถามต่อไปนะคะ เขาถามว่าเคยโดนน้องแมวแจกยันไหมคะ นี่ โชว์เลย
อันนี้โดนตอนไหนนะ
แล้วก็นี่ นั่นดิ จริงๆถ้าเปิดขากางเกงได้นี่เต็มเลยนะเนี่ย อันนี้พ่อแมวเราก็โดนมานะคะ แล้วก็
จริงๆต้องบอกว่าพ่อแมวโดนเยอะกว่าแม่แมวเยอะอันนี้เพิ่งโดน เป็นตัวเล็ก
เพิ่งโดนสดๆร้อนๆเลยอาบน้ำตัวเล็กนะคะ อันนี้โตไม่อยู่แล้วแต่ก็ยังฝากรักเอาไว้นะคะ บิกินนะคะ
นี่สองรอยเขี้ยวสอง
เป็นรอยเขี้ยว2อันเลย ตอนนั้นเขาทำเขาหงุดหงิดอะไรพ่อแมวแล้วก็ถึงกัดอ่ะ
อ๋อตอนนั้นเพิ่งชักเสร็จ
อ๋อเพิ่งชักเสร็จแล้วก็เข้าไปจับเขาใช่ไหม
ใช่
เขาก็ตกใจหันมางับเลย
อืม นี่ส่วนใหญ่ถ้าโดนแจกยันจะโดนแค่ตอนอาบน้ำซะส่วนใหญ่ครับ ตอนอยู่แบบเลี้ยงเลยไม่ค่อยโดนนะอย่างอันนี้ก็อาบน้ำเหมือนกันแต่จำไม่ได้แล้วว่าใคร
คำถามนี้นะคะ ถามว่าทำยังไงให้เด็กๆที่บ้านยอมแปรงขน คือ จะบอกว่ายอมทุกตัวก็ไม่ใช่อะทุกคนเหมือนแบบว่าคนที่ชอบให้หวีขนเขาก็จะชอบอยู่แค่ไม่กี่ตัว ส่วนคนที่ไม่เอาเลยเขาก็ไม่เอาเลยนะ อย่างแบบใครอะปียอนอย่างเงี้ยหวีขนทีนึงคือวิ่งหนีกระโดดตีลังกาได้ก็คงทำอะ แต่เพนนีเขาชอบให้เราหวีขนให้เนี่ยพอหวีเขาก็จะแต่งตัวเขาไปด้วยเหมือนแบบว่าเหมือนเขาโดนนวดขนนวดตัวไปด้วยอะ
เนี่ย
<laughs> มียานมานี่มา แยกมานะคะ
แต่ไม่ชอบพี่หวี
แต่พอเรามีหวีเท่านั้นแหละ
อันนี้ก็ยอมเลยเห็นไหม
ยอมที่ไหนล่ะเดี๋ยวดูสิ เริ่มงุนงิดแล้วเริ่มงุนงิดแล้ว เนี่ย คนนี้คือ เนี่ยยากมาก
ไปแล้ว
อย่างมีหน้านี่ก็
แล้วแต่อารมณ์เนาะ
บางทีเขาก็ชอบให้หวีบางทีเขาก็ไม่ยอมให้หวีนะมีหน้า
อันนี้ก็ยอมนะเห็นไหม
มีกล้องไง มีกล้องแล้วยอม
แต่ที่ไม่ยอมบากิกับบิมก็ไม่ค่อยยอมไหม
บีบิมนี่แล้วแต่อารมณ์เลยอะ
จริงๆแล้ว
เดี๋ยวนะแล้วตัวเล็กนั่นขึ้นไปข้างบนยังไงนะ
ห้าวจังเลยดู
ห้าวสุดๆเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าทีเผลอนะคะ
ได้แม่มาเลยนะนี่
โบกี้นะคะ ต้องรอทีเผลอเพราะถ้าตอนตื่นอยู่นี่ไม่มีทาง
วนแล้ววน
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ถ้าตอนตื่นอยู่นี่ไม่มีทางนะคะที่จะมาให้หวีอย่างนี้ <laughs> มาหวีขนหน่อยนะคะ จะได้สวยๆเหมือนแม่บูเก้นะคะน้องบูที
ทำไมทำจมูกบานงั้น
แต่อย่าบูลลี่ลูกสิ ดูเขามอง คำถามต่อไปนะคะคำถามนี้นี่เปิดโอกาสให้แม่แมวขายของมากเลยนะเนี่ย <laughs> คือถามว่าทำไมแม่แมวถึงทำแบรนด์บาร์บียอนนะคะ คือแบรนด์นี้เราทำมาได้3ปีแล้วเนาะ3 ปีก็พอกลับจากอังกฤษมาเราก็เริ่มจากแบบไปลองใช้แชมพูกับครีมนวดของแบรนด์ต่างประเทศดูก่อน
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นใช้แล้วชอบมาก คือเราชอบที่เขามีครีมนวดด้วยอ่ะ แต่ว่าเราลองดูราคาแล้วรู้สึกว่าราคาเขาสูงมากเลยทุกคน แล้วแบบเราไป
หาซื้อยากด้วย
แล้วเราเป็นคนที่ชอบให้แบบเวลาอาบน้ำแล้วรู้สึกว่าขนเขานิ่ม ขนแบบจับไปแล้วแบบมีความนิ่ม มีความแบบฟูอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราชอบกลิ่น เราอยากลองเลือกกลิ่นเอง อยากลองเลือกอะไรเองแบบที่เราชอบอะไรเงี้ย เราก็เลย ลองปรึกษาโรงงานแล้วก็ทำแบรนด์นี้ขึ้นมา ต้องบอกเลยว่าใช้เวลานานมากนะทุกคนกว่าจะแบบออกมาเป็นบาร์บียอนได้ คือเราเรื่องมากมากๆเลย เราแบบทั้งลองทั้งทดสอบทั้งสารพัดเลยจนพอใจจนได้สูตรนี้ออกมาเลย ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะ <laughs> คำถามนี้นะคะ ถามว่า เหตุผลที่เข้าสู่วงการงอกแมวนะคะ แล้ววงการนี้มีทางออกไหม ทุกคนดูสิ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราออกวงการนี้เราจะได้ความน่ารักแบบนี้มาเหรอ พ่อแมวว่าไงบ้างคะ วงการนี้มีทางออกไหมคะพ่อแมว
มีไหมอะ มีแต่เพิ่มนะดูจากทรง
เนี่ยทุกคนถ้าเกิดว่าเราอะตั้งเป้าที่จะไม่งอกแมวอีกแล้วนะคะ เราจะได้ความน่ารักความหนุบหนิบเหรอ อันนี้หนุบหนิบไหมอะ จะได้ความแสบแบบนี้เพิ่มขึ้นมาในบ้านเหรอคะ ก็ไม่ได้แม้ทุกคนใช่ไหม ทุกคนก็จะไม่ได้เจอบายูนะใช่ไหม
อันนี้คือหาพวก
หาพวกอยู่